เฮ้ยพวกเรา วันนี้เราต้องทำหน้าที่นะ เราเป็นนักดับเพลิงกันนะตอนนี้ granny ครูบอดี้นี่ต่อตอปิโดจะพานำเองพวกเราเร็ว เริ่มแรกนะครับ ตอนนี้เนี่ย เออเหมือนเขาให้ฝึกก่อนใช่ไหมเดี๋ยวก่อนนะ อันนี้ไง เติมน้ำเหรอ จึ๊บจึ๊บจึ๊บเออแต่น้ำเราเต็มนี่ ตรงนี้น้ำเต็มนะครับ สามารถเติมน้ำได้ แต่ว่านะ เราต้องดับเพลิงกันก่อนดู โอ้โห ต้นไม้ไฟไหม้หมดเลยพวกเราดูสิ นี่ดับนะครับ เจอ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 ดับดับเร็วพวกเราช่วยกันหน่อยเออดูดิ มีแต่ทุกคนช่วยกันนะครับ เห็นมาอ๋อสี่หน่อนะครับ ปะอันนี้ได้แล้วโอเค อันต่อไปเร็ว ดับเร็ว จึ๊บจึ๊บจึ๊บอ้าว อ๋ออันนี้ไม่มีไฟต้องข้างบน นี่ข้างบนนี้ อ่า นี่ช่วยกันฉีดน้ำนะครับอ๋อตอนนี้น้ำหมดนะครับ ไปเติมก่อน no มาเติมตรงนี้นะครับ ตามเขาเลย ชึบปุ๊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 บเติมน้ำเรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็ไปฉีดต่อ ชึบ นี่ปุ๊บ ดับเร็วโวดงอดงอดงอดครูบอดี้ช่วยกันหน่อย ชึบชึบชึบข้างบนด้วย นี่โอ้โห ช่วยกันเยอะมากๆ พวกเรา อันนี้ก็น้ำหมดแล้ว โอ้โน ก็ต้องไปเติมใหม่นะครับ จึ๊บ นี่มาแล้วปุ๊บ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 น้ำก็จะเข้ามานะครับ นี่เราไปตรงอื่นกันบ้างเปล่า ฝั่งนี้ก็ไหม้เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ no เดี๋ยวนะ เราต้องช่วยกันดับปุ๊บ เจอฉีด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 เจิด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 มันจะมีเปอร์เซ็นต์ขึ้นมานะครับ ข้างบน เห็นไหมพวกเรา โอ้โห ไฟป่ามาจากไหนเนี่ย เต็มไปหมดเลยปุ๊บ ข้างล่าง ฉีดก่อนจึ๊บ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 อันนี้ teleport ไปได้เหรอ เดี๋ยว ขอดูหน่อย อ๋อ ถ้า teleport จะกลับมาจุดเริ่มต้นตรงนี้ นี่ แล้วก็เติม fuel tank ชึบปุ๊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 บตอนนี้มีเงินอยู่ สามพันห้าร้อย นะครับ เดี๋ยวนะ เรายังไม่ได้ฉีดบ้านเลย ฉีดบ้านก่อน บ้านไหม้ แล้ว no
Oh my god!
มีใครอยู่ไหม รีบออกมานะ ชึบ ฉีดก่อน เอิร์ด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 โอ้โห บ้านนี้ไหม้ทั้งหลังเลยพวกเรา โอ้โห โอ้ ไม่ เฮ้ย แต่ใช้เวลานานอยู่นะเนี่ย ดูสิ เดี๋ยวนะ fuel tank ก่อนปุ๊บ อ่า น้ำเต็มดูด เราว่านะ มันต้องอัปเกรดก่อนอะไม่งั้นเนี่ย ช่วยเหลือไม่ทันแน่ๆเลย ตรงเนี้ยนะ เรามาที่ shop ตรงนี้ดีกว่าที่ granny ยืนนะครับ ตรงนี้อ๋อตรงนี้เป็นเอ่อเหมือนสายพ่นนะ เห็นไหมดูมีเยอะมากๆเลยพวกเรา มีเลเวลสามนะครับ เลเวลสี่เอ้ยเดี๋ยวทำไมเป็นกระป๋องสเปรย์ <laughs> เอ่อปืนฉีดน้ำก็มีนะครับ เอาความจุก่อนมะ ความจุเอ่อสองพันซื้อได้ งั้นซื้ออันนี้ก่อนละกัน เรียบร้อย แล้วก็ใส่นะครับ นี่เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ ความจุก็เพิ่มขึ้นมา สามร้อยห้าสิบ แล้วพวกเราดูสิ นี่เป็นไง โอ้ไม่ ใครก็ได้ช่วยด้วย no ไหม้ทั้งหลังเลยเนี่ ยจึ๊บ
Oh my god!
ฉีดก่อน เฮ้ยเดี๋ยวนะ เรามีเงินแล้ว เราไปอัปเกรดก่อนดีกว่า มาเดี๋ยวเราเปลี่ยนสายฉีดใหม่ดีกว่า เป็นอันนี้อ๋อดูกระป๋องสเปรย์นะครับ เขาบอกว่าเพิ่มระยะเหรอ สามสิบเหรอ น่าจะไกลขึ้นนะครับ แล้วก็เอ่อ water damage เนี่ย ยี่สิบเจ็ด อันเนี้ย เอ้ย เดี๋ยวราคาเท่ากันหนอ หมื่นห้าพัน อ๋อ แต่ระยะมันคนละอันกัน อันนี้แรงกว่า แต่ว่าอันนี้ระยะไกลกว่า แล้วก็อันนี้สามหมื่นห้าพัน เออ ปืนฉีดน้ำกับสเปรย์ งั้นเราเลือกเป็น เอ่อ สเปรย์แล้วกัน หมื่นห้าพัน นะครับ แล้วก็สวมใส่ปุ๊บ เรียบร้อย ปะ ลุยกันต่อ จึ๊บ นี่ ได้กระป๋องสเปรย์มาแล้ว ทำไมมือเป็นไง <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อาครูบอดี้เป็นยังไงบ้างเนี่ย เออ ตรงนี้ โอ้โห ไฟลุกลามเยอะมากๆ เดี๋ยวเราช่วยเอง ตรงกำแพงก่อนเลยมะ กำแพงไหม้ปะเนี่ย ฮะ อืด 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 กำแพงไหม้ เรียบร้อย ปึ๊บ ตรงนี้ ไวขึ้นมา โอ้ ไวกว่าเดิมอีก ดูสิ เติมน้ำก่อน เปิบ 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 fill tank นะครับ จึ๊บ โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวนะ ช่วยครูบอดี้ก่อน เปิบ แล้วก็ฉีด อืด จืด จืด เออ แต่ไวเหมือนกันนะเนี่ย ปึ๊บ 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 เนี่ย แต่น้ำก็หมดไวเหมือนกัน โอเค เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนแท้งกันดีกว่า มาเป็น เอ่อ แท้งนี้บรรจุได้ เจ็ดร้อยห้าสิบ เลยนะ พวกเราดูสิ จึ๊บ กดไปเลย เรียบร้อยนะครับ เงินหาย อ่ะ ไม่เป็นไร มาแล้วแท้งอันใหม่ของเราดู บรรจุได้ เจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับ แล้วเราก็นี่ fill tank ต่อ จืด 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 อันนี้รู้สึกมันจะขึ้นทีละสามหรอ บวกสามหรอ ปึ๊บ มันมีอัปเกรดด้วยนี่ อัปเกรด เจ็ดหมื่นห้าพัน มันจะขึ้นบวกยี่สิบห้า อ๋อ เข้าใจแล้ว มันจะเติมไวขึ้นแน่เลย แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีเงินนะครับ โอเค เราไปดับไฟป่ากันก่อน เอ้ย ประตูบ้านไหม้พวกเรา ดับสิ รออะไรล่ะ จึ๊บ เอาดับไม่ได้ นี่ จึ๊บ ฉีด เรียบร้อย ฉีดข้างบน ข้างในอ่ะ ข้างในไหม้นี่ อ๋อ ไม่ไหม้แล้วนะครับ ตรงนี้ มา เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะทำให้ฝนเทลงมานะนี่ กดบายไปเลย ยี่สิบแปด Robux ฝนเท ฝนเทลงมา เทลงมา เทลงมา เจิด นี่ ปึ๊บ ฉีดดู มันจะไวขึ้นนะครับ พวกเรา เป็นไง เห็นไหม ใช่ไหม มันไวขึ้นหรือเปล่า แกนนี่ <laughs> หรือว่าไม่ได้ไว เดี๋ยว เติมก่อน เติม จึ๊บ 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 ขึ้นมา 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 ปึ๊บ โอเค ป่ะ ไปกันต่อ เร็ว ดับต่อ จึ๊บ อันนี้มันจะคูณสองนะพวกเรา ปึ๊บ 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 นี่ รวดเร็วมะ รวดเร็วมะ จึ๊บ รวดเร็ว น้ำก็หมดเร็วเช่นกัน จึ๊บ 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 ฝนตกช่วยได้ อ่ะ ฝนหยุดตกแล้วไม่ ทำไมมันไวจังเลยอ่ะ อ่ะ เดี๋ยวมันฉีดได้ระยะนี้ป่ะ เดี๋ยวขอลองหน่อย อ๋อ ไม่ถึงนะครับ ต้องไปใกล้ๆอันนี้ เพราะว่าเราใช้สเปรย์ เดี๋ยวลองไกลๆดิ ตรงนี้ได้มะ ไม่ได้ไม่ได้ต้องใกล้ๆนี่ตรงนี้ได้ ชืบชืบชืบ ข้างบน ข้างบนไม่ถึง เอ้ยถึงแล้วถึงแล้วเดี๋ยวนะ ถึงแล้ว ข้างบนอ๋อรู้แล้วข้อเสียของมัน นี่ไงทุกคนรู้สึกว่ามันจะมียานพาหนะด้วยนะเดี๋ยวขอลองเข้าไปดูก่อนจึ๊บนี่มีจักรยานนะครับห้าหมื่นคอยนะครับแล้วก็อันนี้โอ้โห รถดับเพลิงขนาดใหญ่ แพงมากอีกอันนะโอ้โหแต่ละอันมอไซค์นะครับนี่มีรถด้วยโกคานะครับรถสีทองอ่ามีอยู่แค่นี้นะครับมันน่าจะเพิ่ม speed อย่างเดียวนะเห็นเขาเขียนอยู่เนี่ยอ่าเดี๋ยวเราเอาจักรยานละกัน จึ๊บจักรยานของเรามาแล้วนี่ นั่งครับดูโอ้สุดเท่ดู ต่อตอปิโดขี่จักรยานนะครับนี่เดี๋ยวไปโฉบ granny ก่อน เจิบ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 เฮ้ granny ไปด้วยกันไหมจ๊ะ granny คุณยาย ซ้อนท้ายไม่ได้นะนั่งได้คนเดียว เอาเอาซ้อนได้ด้วยเหรอเดี๋ยว ไป granny ไปอีกเมืองกัน <laughs> เดี๋ยว granny อย่ากลายร่างนะพระจันทร์เต็มดวงเนี่ยเออไปแล้วนะจ๊ะ ว้าวนี่มันเมืองหิมะนี่นา สวยงามมากๆเลยดูหิมะตกนะครับ ไม่มีไฟไหม้เลยอ่ะเดี๋ยวนะแล้วเราจะดับยังไงอ๋อ มีอยู่นี่ไงเนี่ยเป็นไฟไหม้นะครับตรงนี้ เดี๋ยวแล้วเราจะลงยังไงอ่ะอ๋อกระโดดลงโอเคปึ๊บ ฉีด ฉีดฉีดสิ ได้มานี่ไง เป็น winter ไฟนะครับ ปึ๊บไฟฤดูหนาววืบวืบวืบดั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 บ granny ดับไฟนะครับตรงนี้มันเป็นไฟ winter นะ granny ระวังด้วยล่ะยุบจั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 บยังไม่ได้อัปเกรดไอ้นี่เลยอ่ะที่ดับเพลิงอ่ะจึ๊บดับนะครับดับให้หมดปึ๊บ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 โอเคเรามาอัปเกรดกันต่อดีกว่าตอนนี้เรามีเงินอยู่ประมาณเอ่อแสนหกนะครับซื้ออะไรได้บ้างเอ่ยอันนี้มีแล้วปึ๊บปึ๊บข้ามข้ามสามหมื่นห้าไม่เอาถูกไป launcher แสนห้านะครับเรามีแสนหกโอเคเอาอันนี้แหละเดี๋ยวนะระยะเท่าไหร่หกสิบ damage ห้าสิบห้ามาลองดูสมใส่ปะ ไปลองกันดีกว่าพวกเราจึ๊บ โอ้ เออแป๊บเดียวนี่จึ๊บเนี่ย เร็วมากดูปึ๊บเนี่ย คลิกครั้งเดียวเองมั้งเนี่ยดู จึ๊บไม่ถึงวิอ่ะพวกเรา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ๋อ เป็นไงฉีด เดี๋ยวฉีดจึ๊บอ๋อระยะไกลได้นะครับตรงนี้ โอเค ถือว่าดีนะเนี่ย อันเนี้ยเห็นไหม ไกลมาก แต่ว่าอัปเกรด เดี๋ยวเรายังไม่ได้อัปเกรดอันนี้เลย ราคา เจ็ดหมื่นห้าพัน โอเค เดี๋ยวรออัปเกรดก่อน ปุ๊บ ไปหาพวก granny กันดีกว่าแงพวกเรา นี่ไปกันมาเนี่ย เราจะขับจักรยานไปแล้วนะ นี่ ไปกันเปล่า ไม่มีใครไปกันเลยนะครับตอนนี้ นี่เดี๋ยวเราจะไปดับไฟนะ ฝั่งโน้นน่ะปะพวกเราไปเร็ว เจิบเจิบเจิบไปแล้ว ปั่นจักรยานไปนะครับ เอ๊ะ รู้สึกว่ามันจะอัปเกรดหมดเลยหรือเปล่า เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ลองดู จึ๊บ อัปเกรด เจ็ดหมื่นห้าพัน อัปเกรดปุ๊บ จะได้บวกยี่สิบห้านะครับ นี่ เห็นป่ะ มันจะเปลี่ยนเป็นสีฟ้าหมดเลย ว้าว ดู แสดงว่ามันจะเร็วขึ้นนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราลองฉีดดูก่อน เจิบ เจิบ ฉีด ฉีด เจอ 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 ฉีดข้างบน ปุ๊บ ปุ๊บ ฉีดนะ ไม่ใช่ฉีดอ่ะหมดละอ่ะไป นี่ไง
Oh my god!
เร็วกว่าเดิมโหไวมาก พวกเราต้องช่วยกันดับนะ บ้านนี้กำลังไหม้มาฮีโร่มาแล้วจุ๊บนี่ช่วยกันเร็ววุบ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 หน้าต่างหน้าต่าง อ่าเรามารวมกันเป็นหนึ่งเดียวกันนะครับ ตอนนี้ทั้งเซิร์ฟต้องช่วยกันนะครับเจิบเจิบเจิบข้างบนหลังคาด้วย granny ครูบอดีนี่ครับอันไหนมันส้มๆเนี่ยก็ฉีดไปให้หมดเลย แต่ตอนนี้เราตาลายแล้วปุ๊บอ่ะเราเติมปุ๊บโอ้เร็ว เร็วมากตั้งแต่อัปเกรดนะครับปุ๊บ ข้างในเรียบร้อยนะครับ ข้างบนมีคนอยู่ไหมไม่มีนะครับปะ ลงกันจึ๊บ โอเคทุกคนก็จบไปแล้วนะครับกับเกมเอ่อ Roblox นะครับการดับเพลิงครั้งนี้เป็นยังไงบ้างเพื่อนๆก็สามารถคอมเมนต์ได้นะว่าเฮ้ยพวกเราทำหน้าที่ในการดับเพลิงได้ดีหรือเปล่านะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะถ้าเกิดใครอยากเล่น map เดียวกับเราเนี่ยลิงก์ข้างล่างได้เลยบ๊ายบาย granny ครูบอดีแล้วก็บ๊ายบายตัวเองกับแฟนๆคลับด้วยนะ <laughs> บ๊ายบาย